หรือว่ายายสวยเองก็ไม่รู้
เฮ้ย
ว้าว
โอ้โห
โอ้โห
ไหนดูดิ
ครับพ่อ
ไอทีทีชแนลมันสวยยังเว้ยเฮ้ยรุ่นนี้เว้ย
<laughs> เอ้าหนึ่งแสนตัวครับ
หนึ่งโอ้ยสวยเว้ยพี่น้องเว้ย
หนึ่งแสนตัวนะครับทุกคนครับรออุดหนุนนะครับ
ไหนในเบสเย็นดิ โอ้โห เออมันสวยเว้ยรุ่นนี้เว้ยออกมาหรือยัง
นี่ ยังครับเร็วๆนี้ครับพ่อต้นต้นปีนี้ครับนี่อันนี้เสื้อยืดครับ
โอ้โหเนี่ย
นี่
โอ้มันสวยเว้ยรุ่นนี้เว้ย
นี่
นี่นะ ทำได้แสนตัวนะ ไม่ต้องเข้าบ้านเลย
<laughs> หนึ่งแสนตัวนะครับทุกคนหนึ่งแสนตัวหนึ่งแสนตัว
เฮ้ยสวยสวยแสนตัว เออเออสวยสวยจริงไม่ได้โม้
นี่
โทรศัพท์สวยจังเลยโทรศัพท์
เนี่ย เออรุ่นนี้
โอ้โหโทรศัพท์ก็เครื่องใหม่นะครับ
โอ้มันคมมันคมมันชัดเลยเนี่ย คมมากเลยเมื่อคืนพ่อเล่นอยู่
โอ้โห
ถึงตีสองครึ่งเลย
โอ้โห
ขอบคุณบอสนะครับมีมีอะไร มีอะไรมีอะไรให้คนขับรถบอกนะครับ ขอบคุณบอสนะครับบอสเบสนะครับ
หนาวไหม
หนาว
<laughs> อืมดูฮะบรรยากาศเขาใหญ่และมี ตัวอะไรเกาะอยู่ข้างหลัง
ตัวอะไรไม่รู้
อืมนี่ ฟ้าบ โอ้โห มีแดดนะแต่หนาวนี่ครับตรงนี้ ตรงนี้นะครับ คืนนี้พี่ลิเดีย จะมาร้องเพลงให้เราฟังนะครับคืนนี้เราจะมีจัดงานเขาดาวกันตรงนี้ พี่ลิเดีย จะมาร้องเพลงนะครับ นี่
หน้าม้าหนูแตก
ไหน
ลมมันพัดหน้าม้าหนูแตกเสื้อสวยไหมคะ
นี่ฮะ หันหลัง
ฮะ
ปั๊บนี่ ฮูดดี้นะครับไปแล้วหมดแล้วสตอรี่
โทรศัพท์สวยไม่ไหว
โอ้โหแน่นอน
ถือไม่ เขาจะไปแล้วเนี่ย
ขอบคุณบอสนะครับบอสใจดีมากเลยครับบอสเบสครับ
ซันตาเบสนะฮะขอบคุณนะครับขอบคุณบอสนะครับเคส
นะครับตอนนี้กำลังจะ แข่งขันครับ ระหว่างรถกับตรงตรง อืมตอนนี้สั่งคำสั่งเจ้าหน้าที่ครับจัดมือแรงครับ ใส่กันนะครับ รุนแรงที่สุดครับ มือแรงที่สุดนะครับ มาแล้ว แรงไหมเบอร์แรงไหม เบอร์แรงไหมป่ะอ่า เอาตัวแรงเลย ตอนนี้กำลังสัมภาษณ์นะครับ นักข่าวกำลังสัมภาษณ์นะครับ วันนี้แข่งกันครับใครแพ้โดนหอมแก้ม ครับเราเข้าแข่งขันนะครับ เข้าแข่งขันนะครับ ตอนนี้กำลังดูร่างกายนักข่าวสัมภาษณ์ครับนักข่าวจากช่องคำสิงห์แฟมิลี่กำลังสัมภาษณ์นะครับ นี่เจ้าหน้าที่เขาจัดรถแรงให้เต็มที่เลยนะครับ อ่า ถอดแมส ภาค พักโฆษณาแป๊บนึงครับ